สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย พบกันอีกแล้วค่ะ ช่องจิตรกรต่างแดน เอาละเอาละเมียฝรั่ง จนจน เก็บผักป่ากินจ้า วันนี้อากาศอึมครึม เก็บได้แก่ผักแคบเจ้า แกงป่าเจ้า มี FC นะคะ ถามมาว่า อ้าว แล้วเงินอ่ะหายไปไหนหมดเก็บไว้เก็บไว้ ทำไมไม่ใช้ ลุงบอก เก็บไว้ให้เมียใช้ยามแก่ บ้านพักคนชรา ไม่มีคนดูแลลูกหลานไม่มีต้องไปอยู่บ้านพักคนชรา ไม่ฟรีนะจ๊ะที่รัก เธอต้องใช้เงิน เดือนหนึ่งประมาณ 2,500 ยูโร อายุ 7 80 90 ลุงไม่อยู่ละ เวลาลุงไม่อยู่ 1,500 เงินแม่ม่าย หาเพิ่มอีก 1,100 เธอจะเอาที่ไหนมาใช้ ลุงก็ต้องเก็บให้เธอตอนนี้จ้ะที่รักจ๋า โอ้ย ได้ยินคำพูดฝรั่งจนๆซึ้งค่ะ นะ ต้องมีเงินเก็บ ถ้าจะไปอยู่บ้านพักคนชรารายเดือน ถ้าไม่มีเขาก็เอาบ้านเข้าธนาคารนะคะ ถ้าเกิดไม่พอล่ะ เอาไง นี่แหละปัญหา ถึงต้องเก็บจ้า <laughs> มีคนบอกผัวเธอจนเหรอ โอ้ยไม่มีให้เงิน มีเงินให้เธอใช้เงิน <laughs> ป่ามาละ ลุงมาละเดี๋ยวลุงเอา ลุงยิ้ม <laughs> ลุงรู้ค่ะ ลุงรู้ค่ะ ตั้งแต่มีคนอยากได้สมบัติของลุง ลุงบอกสมบัติข้า ใครอย่าแตะ ฉันเก็บไว้ให้เมียฉัน โอ้ย ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ พบคลิปหน้าต่อไป พบคลิปต่อไปจะเล่าเรื่องใครไม่อยากได้สมบัติลุง ลูกหลานก็ไม่ใช่ พี่น้องก็ไม่ใช่ โคตรเหง้าก็ไม่ใช่ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ